สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ <laughs> พามาแหย่มดแดง เอ้า เบิดแหละ พามาแหย่มดแดง ได้กกนี่เลยค่ะ พามาแหย่มดแดงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นไปสองมื้อสามมื้อเรียนติดเลย มื้อนี้มานำ มานำแต่บ่มีฮังมดแดงซ้ำมื้อนี้ บ่หมานซ้ำมื้อนี้ เออ มีอยู่เด้อแม่เอ้ย ป้า มันบ่มีฮังมดแดงพี่น้อง เลาะมาหึงเลย มันสิดับเบิดแล้วนะ มดแดงก็ได้ ได้ฮังอยู่ลุ่มแม่ งาอีกเลย มันสิดับเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว บ่แย่ทางลุ่ม บ่ตึงกับคนละหัง เกี่ยวนะ ไปอีกพี่น้องเอ้ย บ่มี เลาะอยู่ป่า ก็ยังบ่มี ใบติ้วใบเต้าก็เริ่มเป็นเบิดแล้ว หากยังบ่มี ป้า ท้องก็ฮ้องจอยอยอยอ ท้องก็ฮ้องยอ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  หยอกกัน พี่น้องก็เหยียบน้ำแล้ว แดดแต่เช้าอีหลีพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นอยู่มื้อหนึ่ง แล้วก็ใกล้หั้นก็ฮ้อน ได้หลั่งลงอยู่ คือสิบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย กล้องมันบ่แจ้งเนาะ ฮังทางข้างได้ใช่น้อยๆ นะ เออ นั่นแหละ คนแหย่เบิดบ้านพี่น้อง โคกป่ามันน้อย เจ้าแหย่ข้อยแหย่ก็เบิด เออ หลายอยู่ คือหลายเนาะ เขาบ่ได้แหย่บ่ฮังนี่ นานๆ พ้อพี่น้อง ฮังหลายๆ แบบซี้ เพราะว่าแต่ละฮังหาไผก็ได้แหย่ แหย่แล้วมันก็ม้างไปเฮ็ดฮังใหม่อีก เออ ฮังต่อกัน <laughs> มีฮังเดียว แล้ว ตัวแงนเหยียบน้ำ เทียนแล้วพี่น้องเอ้ย มันหนัก มันยอยาก บ่จักหนักไม้ บ่จักหนักกะต่า บ่จักหนักใบตอง โอ้ เอาไปทางใดมาเลย เอาไปแข่งแดดบ่
บ่เลย
ไปไปหั่น แหย่ตัวนี้ต่อ ฮังใหญ่เติบเด้อตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ มันบ่อยากเห็น กล้องมันบ่แจ้งเนาะ มีแต่แดด ไปต่อพี่น้อง ใบตองก็หล่นหลายกอง เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิมีหรือบ่ เจ้าเคยแหย่บ่ซั่นนี่ โอ้ สาวหนูก็ไล่ตั๊กแตน ไข่ปายแหละ เอาโลดนะ ฮังเฮาไปสั่งนี่ ถืกเขาแหย่ไปก่อนแหละ ไข่มันเลยเบิด จักว่ายายนุ่นบ่จักมาแหย่ โอ้ นี่กกน้อยๆ ฮังบักใหญ่ เสียดายมาตามหลังเพิ่น เพิ่นเอาไปก่อนแล้ว เดินต่อไป หึ เด็กน้อยนะไปทางเมือแล้วบ่ ดอกกระโดนก็หลายหลาย ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง โอ้ สลบเป็ด น้อยๆ อันนี้คือไข่ปายมันเนาะ ไปสามมื้อสี่มื้อเรียนติดแล้ว เพิ่นหาเงินซื้อเครื่องใช้ หมากเผ็ด ปลาแดก แป้งนัว อันนี้ก็สิเอามาขายอีกนี่ ได้ส่ำเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณ 20,000.
เป็นลมเลยพุ้น ส่วนเฮาก็ไปถ่ายคลิปนำพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาเนาะ แดดฮ้อนหลาย ไข่มดแดงเพิ่นก็ได้ประมาณส่ำนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อ เป็นลมแล้ว